เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตข่าวจากกรมที่ดิน กรมที่ดินเปิดค่าใช้จ่ายในการโอนที่ดินมรดกของคู่สมรสไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ พร้อมพิกัดหน่วยงานที่ต้องติดต่อเงื่อนไข เอกสารหลักฐานต้องใช้ประกอบการขอจดทะเบียนรับโอนมรดกที่ดินมีอะไรบ้าง และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ การโอนที่ดินมรดกของคู่สมรสในกรณีที่คู่สมรสซึ่งจดทะเบียนสมรสกันได้เสียชีวิตลงนั้นนะคะ หากเป็นที่ดินซึ่งมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินนสสามขอสามารถดำเนินการขอจดทะเบียนรับโอนมรดกที่ดินได้ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขา ในกรณีมีเอกสารเป็นนสสาม นสสามก ถ้าท้องที่ใดที่ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยยกเลิกอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายที่ดินแล้ว จะต้องไปขอจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาที่ที่ดินตั้งอยู่นะคะทีนี้มาดูค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนรับโอนมรดกที่ดินนะคะ ค่าคำขอ ห้า บาทต่อแปลง ค่าประกาศมรดก สิบ บาทต่อแปลง ค่าจดทะเบียนผู้จัดการมรดก ห้าสิบ บาทต่อแปลง ค่าจดทะเบียนโอนมรดกร้อยละ ศูนย์จุดห้า ตามราคาประเมินทุนทรัพย์ มาดูหลักฐานที่ต้องนำไปประกอบการขอรับมรดกสำหรับคู่สมรสนะคะ ก็จะมีโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองทำประโยชน์ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านหลักฐานการตายของเจ้าของมรดกเช่น ใบมรณบัตร พินัยกรรมถ้ามี หลักฐานการสมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้ามีกรณีพิพาทเกี่ยวกับมรดกต้องนำสัญญาประนีประนอม ยอมความหรือคำพิพากษาอันถึงที่สุดไปแสดงนะคะ ถ้ามีผู้มีสิทธิ์รับมรดกร่วมกันหลายคน บางคนได้ถึงแก่กรรมไปแล้วต้องมีหลักฐานการตายของทายาทนั้นๆ ทั้งนี้ที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์จะกลายเป็นทรัพย์มรดกเมื่อเจ้าของที่ดินหรือผู้มีชื่อในเอกสารสิทธิ์เสียชีวิตลง โดยทรัพย์มรดกจะตกทอดแก่ทายาทโดยสิทธิตามกฎหมาย หรือโดยพินัยกรรมที่เจ้ามรดกทำไว้ ทายาทที่มีสิทธิตามกฎหมาย หรือทายาทโดยธรรมมี หก ลำดับแต่ละลำดับมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน ซึ่งก็จะมีบุตรหลานเหลน หรือ สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ย่าตายาย หก ลุงป้าน้าอา ซึ่งคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ถือเป็นทายาทโดยธรรม มีสิทธิ์รับมรดกร่วมกับทายาทโดยธรรมทั้ง หก ลำดับนะคะ กรมที่ดินอัปเดตเปิดค่าใช้จ่ายโอนที่ดินมรดกของคู่สมรสไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ อัปเดตจากกรมที่ดิน